สวัสดีครับ คลิปนี้เป็นการสปอยหนังเรื่อง The Owner หนังปี สองพันยี่สิบ จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อแก๊งโจรกระจอกปล้นบ้านเศรษฐีโรคจิต ถ้าพร้อมแล้วเชิญรับชมได้เลยครับ หนังเปิดเรื่องมาที่โจรกระจอกกลุ่มหนึ่งที่นำทีมโดยแก๊สนักเลงหัวไม้ที่เพิ่งจะออกมาจากคุก เนธานคนขับรถที่ชอบเพลงแรปเป็นชีวิตจิตใจ และเทอรี่ชายอ้วนที่กำลังนอนหลับได้เผลอติดรถของพวกเขามาด้วย ก่อนที่แมรี่แฟนสาวของเนธานจะปั่นจักรยานมาทวงรถของเธอคืน แต่พวกเขาก็ขอยืมต่ออีกสัก ยี่สิบ นาที โดยแลกกับค่าเช่าเป็นเงินถึง สองพัน ดอลลาร์เลยทีเดียว ทันใดนั้นเทียรี่ก็แจ้งว่าเป้าหมายกำลังออกจากบ้านและถึงเวลาของพวกเราแล้ว ทั้งสามจึงรีบมุ่งหน้าไปยังคฤหาสน์เพื่อชิงเอาทรัพย์สินที่อยู่ภายในนั้น ซึ่งแมรี่ก็ได้ตามพวกเขามาด้วยและขอรออยู่บนรถจนกว่าจะหมดเวลาเช่า แล้วถ้าพวกเขากลับมาช้ากว่านั้น เธอจะทิ้งพวกเขาเอาไว้ที่นี่และขับรถกลับไปแค่คนเดียว ซึ่งเนธานก็ไม่ได้กลัวเลยสักนิด เพราะเขาแอบดึงกุญแจรถออกมาด้วย และจากนั้นพวกเขาก็งัดประตูเข้ามาในบ้านได้สำเร็จ มันเป็นบ้านของสองสามีภรรยาที่ปลดเกษียณจากอาชีพหมอ โดยได้รับเงินเป็นจำนวนมาก แต่น่าแปลกที่ภายในบ้านมันกลับไม่มีของมีค่าซุกซ่อนอยู่เลย แกที่เริ่มจะหัวเสียเลยพังข้าวของจนกระจัดกระจายไปทั่ว เทียรี่ไปช่วยเตือนสติว่าเราควรจะสร้างความเสียหายให้น้อยที่สุด เพื่อให้ตำรวจไม่มีหลักฐานเอาผิดเราได้ จนในที่สุดแกก็ได้เจอเข้ากับสร้อยแหวนเงินทอง ที่อยู่ในห้องนอนชั้นบน แต่มันก็ยังไม่มากพอสำหรับค่าเช่ารถด้วยซ้ำ เขาจึงเริ่มหัวเสียและทำลายข้าวของอีกครั้ง ก่อนที่เนธานจะเจอเข้ากับตู้เซฟที่ซ่อนอยู่ในห้องใต้ดิน แก๊สจึงรีบตามลงมาข้างล่าง เลยใช้ประสบการณ์พิจารณาตู้เซฟใบนั้น ซึ่งมันก็ไม่มีทางที่เราจะเปิดมันได้เลยเพราะอุปกรณ์ที่มีมันใช้ได้กับตู้เซฟระบบดิจิตอลเท่านั้น แต่เนธานก็ไม่ยอมแพ้ เขาใช้สว่านพยายามที่จะเจาะเข้าไปแต่มันก็ไร้ค่า เพราะเหล็กกล้าด้านนอกมันแข็งแรงเกินกว่าที่จะทำได้ และไม่ว่าจะเป็นค้อนที่ทุบใส่อย่างไม่ยั้งมันก็ไม่มีประโยชน์เลยสักนิด แก๊สเลยบอกว่าหนทางเดียวที่จะทำให้เราเปิดมันได้ ก็คือต้องรอให้ชายแก่และหญิงชรากลับมาที่บ้าน จากนั้นพวกเราก็จะบังคับให้มันเปิดตู้เซฟใบนี้ให้ เราจะได้เงินกลับไปโดยที่ไม่มีใครเป็นอันตราย ส่วนแมรี่ที่หากุญแจรถไม่เจอ เธอก็ได้โทรมาหาเนธาน แต่เขาก็ไม่ยอมรับสายอยู่ดี และยิ่งเวลาผ่านไปก็ไม่มีวี่แววของสองสามีภรรยาเลยสักนิด ซึ่งแมรี่ที่ทนรอไม่ไหว ก็ได้ตัดสินใจตามพวกเขาเข้ามาข้างใน แต่ยังไม่ทันจะได้พูดอะไร ทั้งสองสามีภรรยาก็ดันกลับบ้านมาพอดี ทำให้เธอต้องตกกระไดพลอยโจรไปด้วย และเมื่อประตูถูกเปิดออก ทั้งสองสามีภรรยาก็ถูกจับมามัดเอาไว้กับเก้าอี้ และจากนั้นก็ถึงเวลาเค้นถามรหัสของตู้เซฟใบนั้น ซึ่งชายชราก็ทำหน้างง เพราะเขาไม่เคยซื้อตู้เซฟเลยสักใบ แถมเงินเก็บทั้งหมดก็ถูกฝากเอาไว้ในบัญชีธนาคาร แต่พวกโจรก็ไม่เชื่อ และพาทั้งคู่ลงมาที่ห้องใต้ดิน เพื่อเปิดตู้เซฟใบนี้ให้ได้ ซึ่งชายชราที่ยืนยันว่าเขาไม่รู้รหัสจริงๆ เพราะงานที่โรงพยาบาลมันวุ่นวายเกินกว่าที่เขาจะมีเวลามาสำรวจคฤหาสน์หลังนี้ และแน่นอนว่าแกคิดว่ามันเป็นแค่ละครตบตาเท่านั้น เขาจึงเริ่มใช้กำลังกับชายแก่เพื่อจะเอารหัสมาให้ได้ ทำให้แมรี่ถึงกับรับไม่ได้ และขอตัวขึ้นไปรอข้างบน ก่อนที่เธอจะเริ่มรู้สึกว่าเรื่องนี้มันชักจะเลยเถิดไปกันใหญ่ แมรี่ได้แอบใช้โทรศัพท์เพื่อโทรไปแจ้งเรื่องนี้กับตำรวจ แต่แกก็รู้ทัน เขาพังประตูเข้ามาและจัดการสั่งสอนเธอเป็นการใหญ่ ส่วนสองสามีภรรยาทั้งคู่ก็จำเทียรี่และเนธานได้เพราะพวกเขาเคยเห็นทั้งคู่มาตั้งแต่ตอนยังเป็นเด็ก เทียรี่ที่เริ่มรู้สึกกลัวเลยขอให้เนธานยกเลิกแผนการปล้น เพราะเขาไม่อยากจะกลับเข้าไปในคุกอีกแล้ว แต่เนธานก็ทำให้ไม่ได้เพราะเขามีเรื่องที่จำเป็นต้องใช้เงิน ก่อนที่แก๊สที่กลับลงมาข้างล่างแล้วบอกว่าแมรี่พยายามจะหักหลังเรา ดังนั้นเขาจึงจำเป็นต้องใช้ไม้แข็งกับเธอ ส่วนเนธานเขาก็ใช้หญิงชรามาเป็นข้อต่อรองเพื่อแลกรหัสเปิดตู้เซฟ ซึ่งชายชราก็ไม่รู้จะเอารหัสจากที่ไหนมาให้เนธานจึงให้ทางเลือกสุดท้าย นั่นคือจะยอมบอกรหัส หรือจะปล่อยให้หญิงชราไม่มีนิ้วใส่แหวนแต่งงานอีกต่อไป แต่ชายชราก็ยืนยันว่าเขาไม่รู้จริงๆ แกจึงสั่งให้เนธานลงมือทำมันเดี๋ยวนี้ แต่สุดท้ายแล้วเนธานก็ใจไม่กล้าพอที่จะทำมัน แกจึงพูดดูถูกว่าแกมันไก่อ่อนที่ดีแต่พูดไปวันๆ และทำให้ทั้งสองคนเริ่มมีปากเสียงใส่กัน และเป็นเนธานที่ถูกอาวุธโจมตีเข้าที่ท้องจนได้รับบาดเจ็บ จากนั้นแกก็ไปขอรหัสเปิดตู้เซฟจากชายชรา ซึ่งในครั้งนี้เขาก็ยอมบอกอย่างง่ายดาย เพราะกลัวว่าตัวเองจะโดนแบบเดียวกับเนธาน แต่รหัสที่ให้มานั้นมันกลับไม่ใช่ของจริง ทำเอาแก๊สที่โดนหลอกถึงกับหัวเสียเลยทีเดียว เขาได้เปลี่ยนเป้าหมายไปหาหญิงชราแทน โดยใช้เลื่อยไฟฟ้าเป็นเครื่องมือต่อรองในครั้งนี้ และในขณะที่แก๊สกำลังจะลงมือทำเรื่องที่โหดร้าย แมรี่ก็ได้ใช้ค้อนทุบใส่เขาจนแน่นิ่งไป และจากนั้นเธอก็ช่วยแก้มันให้กับทุกคน เพราะตอนนี้เธอต้องการจะพาเนธานไปรักษาที่โรงพยาบาลให้เร็วที่สุด ชายชราที่เป็นหมอเลยเสนอเป็นคนช่วยทำแผลให้ ซึ่งในขณะที่เขากำลังจะลงมือทำ เขาก็ได้ขอให้ทุกคนไปรออยู่ที่ด้านนอก เพื่อจะได้มีสมาธิในการทำงาน แมรี่จึงได้แต่ลุ้นอย่างใจจดใจจ่อว่าการผ่าตัดมันจะผ่านไปได้ด้วยดี ก่อนที่เทอรี่จะเข้ามาปลอบใจและพยายามจะฉวยโอกาสกับเธอ ซึ่งแมรี่ก็ไม่ได้ต้องการแบบนั้น แล้วลุกขึ้นมาต่อว่าเทอรี่เป็นการใหญ่แถมหญิงชราที่อยู่กับพวกเขาก็เริ่มทำสีหน้าและท่าทางแปลกๆออกมา จนกระทั่งเวลาได้ผ่านไปนานหลายชั่วโมงเธอก็เริ่มรู้สึกผิดสังเกตและเข้ามาดูในห้อง ชายชราจึงบอกว่าเขายังปลอดภัยดีและแค่นอนหลับไปเท่านั้น แต่เมื่อแมรี่สัมผัสร่างกายของเนธานเธอก็พบว่าตัวของเขาเย็นเฉียบและจากโลกนี้ไปเสียแล้ว ซึ่งมันก็เป็นฝีมือของชายชรานั่นเอง เขาไม่ได้ช่วยรักษาเนธาน แต่ช่วยให้จากไปเร็วขึ้นต่างหาก แมรี่ที่กลัวจนพูดอะไรไม่ออก ก็รีบเอาเรื่องนี้มาบอกกับเทอรี่ แต่ดูเหมือนว่าเขาจะถูกหญิงชราหลอกฉีดยาบางอย่างให้ แมรี่ได้ตัดสินใจว่าเธอจะหนีออกไปแค่ตัวคนเดียว แต่ประตูทุกบานก็กลับถูกล็อกเอาไว้ ก่อนที่หญิงชราจะตรงเข้ามาพูดจาแปลกๆใส่เธอ เกี่ยวกับเรื่องการถือกำเนิดใหม่ และการสังเวยอะไรสักอย่าง ซึ่งแมรี่ก็รู้แล้วว่าทั้งสองสามีภรรยาคู่นี้ไม่ใช่คนปกติทั่วๆไป เธอจึงกลับมาหาเทอรี่อีกครั้ง และชวนให้เขาหาทางหนีออกไปด้วยกัน แต่ก็ดูเหมือนว่าเทอรี่อยากจะอยู่ที่นี่ซะมากกว่า เพราะมันมีทั้งอาหารที่แสนอร่อย และการดูแลเอาใจใส่เป็นอย่างดี ก่อนที่ชายชราขอให้เธอมาร่วมโต๊ะน้ำชาด้วยกัน เพื่อเป็นการตอบแทนที่ช่วยเหลือชีวิตของพวกเขาเอาไว้ แมรี่เลยบอกว่าเธอขอค่าตอบแทนเป็นการปล่อยเธอกลับบ้านไปจะดีกว่า ทำให้หญิงชราเริ่มแสดงท่าทีไม่พอใจออกมาจนชายแก่ต้องใช้อาวุธเพื่อบังคับให้เธอมานั่งด้วยกัน จากนั้นเขาก็นำภาพของลูกสาวมาให้แมรี่ดู เธอมีชื่อว่าเคสและมีร่างกายที่ไม่แข็งแรงตั้งแต่ยังเด็กเราจึงต้องดูแลเคสเป็นอย่างดีเพราะหวังว่าสักวันเธอจะหายเป็นปกติ แต่แล้ววันหนึ่งอาการเจ็บป่วยก็ทำให้เคสจากโลกนี้ไปเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้ว และตั้งแต่นั้นมาหญิงชราก็เริ่มมีอาการทางประสาทมาโดยตลอด ซึ่งบางทีเธอก็หลงคิดไปว่าทุกคนที่พบเจอเป็นลูกสาวของตัวเองและจับพวกเขามาเลี้ยงเอาไว้ แต่สุดท้ายมันก็มักจะลงเอยไม่ดีเท่าไหร่นัก และหลังพูดจบชายชราก็บอกให้แมรี่ดื่มน้ำชาเข้าไปแต่เธอก็ลุกขึ้นมาโวยวายพอรู้ว่าในแก้วนี้มันต้องมีอะไรใส่อยู่อย่างแน่นอน ชายชราจึงทำทีว่าจะยอมเปิดประตูให้และใช้ช่วงที่เผลอเข้ามาจับตัวเธอไปขังเอาไว้ที่ห้องใต้บันได และจากนั้นหญิงชราก็เรียกแทนตัวเองว่าแม่และสอนเทียรี่ว่าห้ามเขาเชื่อใจผู้หญิงคนไหนเป็นอันขาดนอกจากเธอผู้เป็นแม่เท่านั้นและตอนนี้แม่ก็ขอสั่งให้ลูกเฝ้าแมรี่เอาไว้เพราะถึงเวลาที่แม่จะต้องไปนอนพักผ่อนแล้ว ทำให้เทียรี่ที่หลงอยู่ในภวังค์ยอมทำตามคำสั่งง่ายๆถึงแม้ว่าแมรี่จะร้องขอให้ปล่อยเธอออกไป แต่มันก็ไม่เป็นผลเลยสักนิดแถมยังถูกเทียรี่ดูถูกว่าไปตามที่ไปรักกับคนขี้แพ้อย่างเนธาน แมรี่ได้บอกว่าเนธานได้จากโลกนี้ไปแล้วด้วยฝีมือของชายชราที่เป็นคนทำ เมื่อได้ยินดังนั้นเทียรี่ก็เริ่มได้สติและจะลุกขึ้นเพื่อปล่อยเธอออกมาแต่ด้วยฤทธิ์ของยามันก็ทำให้ท่อนล่างตั้งแต่เอวลงไปของเขามีอาการชาจนขยับไปไหนไม่ได้หรือเรียกว่าอัมพาตชั่วคราวนั่นเองและต้องกระเสือกกระสนจนสามารถเปิดประตูได้ในที่สุดแต่อยู่ดีๆเขาก็เริ่มมีอาการหลอนและจำสลับว่าแมรี่คือเจนแฟนสาวที่เคยทิ้งเขาไปพร้อมกับภาพหนังที่หดเล็กลงจนกลายเป็นจอสี่เหลี่ยมที่เหมือนกับในหนังสยองขวัญ ซึ่งในขณะที่แมรี่กำลังตามหากุญแจเปิดประตูอยู่นั้นเทียรี่ก็ตามมาวุ่นวายกับเธอไม่ยอมหยุดก่อนที่เสียงของอะไรบางอย่างจะถูกโยนเข้ามาในห้อง และมันก็คือระเบิดควันที่เอาไว้จำกัดการมองเห็นของพวกเขานั่นเองและจากนั้นทั้งสองสามีภรรยาก็เข้ามาจัดการกับแมรี่แต่เธอก็ลุกขึ้นสู้และชิงเอาหน้ากากกันแก๊สของหญิงชรามาใส่เอาไว้ทำให้เธอถูกฉีดยาเข้าที่ต้นแขนอย่างจัง แมรี่ที่โมโหก็ตบหญิงชราจนฟันปลอมหลุดและถามว่าแกฉีดอะไรใส่ฉันแต่หญิงชราก็เอาแต่หัวเราะราวกับว่ามันเป็นเรื่องตลกก่อนที่ชายแก่จะปรากฏตัวขึ้นและทำให้แมรี่ต้องจับหญิงชราไว้เป็นตัวประกันซึ่งในขณะที่ต่อรองเพื่อเอากุญแจอยู่นั้นยาที่ฉีดใส่เธอก็เริ่มออกฤทธิ์จนแมรี่เริ่มรู้สึกถึงความผิดปกติเธอเลยยื่นคำขอสุดท้ายว่ารีบเอากุญแจมาซะไม่เช่นนั้นหญิงชราจะไม่มีชีวิตอยู่อีกต่อไปซึ่งมันก็เป็นผลสำเร็จเธอได้รับพวงกุญแจที่สามารถไขประตูทุกบานในบ้านได้แต่ด้วยจำนวนของมันบวกกับสติที่เริ่มจะเลือนลางก็ทำให้เธอไม่รู้ว่ากุญแจดอกไหนที่จะสามารถไขได้ แมรี่ได้ตัดสินใจพาเทียรี่ไปที่ห้องใต้ดิน เพราะเธอจำได้ว่ามันมีประตูโรงรถที่สามารถเปิดได้อัตโนมัติ และเมื่อสตาร์ทเครื่องยนต์ เธอก็พบกับสองสามีภรรยาที่มายืนดักอยู่ข้างหน้า แมรี่เลยจะขับรถฝ่าทั้งคู่ออกไป แต่ขาของเธอมันก็ชาจนไร้เรี่ยวแรงเกินกว่าที่จะเหยียบคันเร่งได้ และสุดท้ายเธอก็กลายเป็นเป้านิ่งที่สองสามีภรรยาจะทำอะไรกับเธอก็ได้ ชายแก่จึงตรงเข้าไปเปิดตู้เซฟ และเผยให้เห็นว่าภายในนั้นมันเป็นแค่ห้องธรรมดาห้องหนึ่ง แต่ทว่ามันกลับมีใครบางคนที่อาศัยอยู่ในนั้น ซึ่งก็คือเคส ลูกสาวของสามีภรรยานั่นเอง แล้วมันจะเป็นไปได้ยังไง ในเมื่อเธอได้จากไปตั้งแต่หลายสิบปีที่แล้ว หญิงชราจึงนำเทียรี่ใส่รถเข็น และนำไปส่งให้ในห้องก่อนที่จะปิดประตูเอาไว้เช่นเดิม และที่เป็นแบบนั้นก็เพราะคนที่อยู่ในแฟ้มประวัติเป็นเครื่องสังเวยที่ถูกนำมาบูชาซาตาน เพื่อปลุกให้เคสลูกสาวของพวกเขาได้กลับมามีชีวิตอีกครั้ง ซึ่งเธอก็ไม่สามารถมีชีวิตอยู่ได้ด้วยอาหารทั่วๆไป แต่มันต้องเป็นมื้อพิเศษที่ทั้งสองสามีภรรยาจัดมาให้เท่านั้น รวมทั้งแมรี่ที่จะกลายเป็นอาหารมื้อพิเศษในอีกไม่กี่วันข้างหน้า และหนังก็จบลงแค่เพียงเท่านี้ สรุปคือทั้งสองสามีภรรยาได้ทำสัญญากับซาตาน เพื่อปลุกให้ลูกสาวสุดที่รักฟื้นคืนชีพขึ้นมา แต่มันก็แลกมาด้วยชีวิตของคนอื่นๆ ที่ต้องกลายมาเป็นเครื่องสังเวย รวมทั้งกลุ่มโจรกระจอกที่หวังจะมาเอาทรัพย์สินภายในบ้าน ทำให้พวกเขาต้องพบจุดจบที่แสนจะน่าเศร้า หนังเรื่องนี้ได้คะแนนจากเว็บ ไอ เอ็ม ดี บี ที่ สี่จุดเก้า คะแนน และเว็บ Tomato ให้คะแนนหนังเรื่องนี้ที่ หกสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ถ้าหากคุณชอบคลิปนี้ ฝากกดไลค์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปใหม่ๆต่อไปด้วยนะครับ